คำเตือนครับคำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับเด็กๆไม่ควรรับชมและไม่ควรทำตามโดยเด็ดขาดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านครับ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเราเช่นเคยนะกับเกมโรมากันอีกแล้วครับผมโอเควันนี้เราเราจะมาเล่นแบบตามใจฉันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตามใจฉันเนี่ยมันจะบวกหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันขอปิดเทโบไว้นะนะเดี๋ยวเรากดธรรมดาครับผมจะได้รู้ว่าอะไรเข้าบ้างนะ ไปครับรอบที่หนึ่งครับผมที่เก้ารอบที่หนึ่งโอ้โหโบนัสมาสองครับ ก็เกือบเข้านะท่านผู้ชม มาครับหนึ่ง combo ครับผมแล้วจังหวะนี้ยังไงครับ ขวานอือหือองุ่นมาแทนครับ แล้วยังลุ้นขวานครับผมขวานสองช่องแรกยังไงครับ โอ้โหเป็นโล่นะ พาไปนิดเดียวครับเกือบเข้าเหมือนกันครับผมไม่เป็นไรครับลุ้นต่อครับหนึ่ง combo ครับผมจัดมา โอเคครับมา เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆครับเกมนี้ของเรา อือหือเอาแล้วจังหวะนี้เกือบห้าแถวครับสี่แถวมาครับอย่างนี้ต้องมีห้าแถวสวยๆให้เราแน่ผมว่า เดี๋ยวก็มีครับเดี๋ยวต้องมีเดี๋ยวมันต้องมีอย่างเงี้ย มาครับตอนนี้ก็อยู่ที่แถวประมาณสามร้อยนะผมสองร้อยเก้าสิบ สองร้อยแปดสิบอยู่นะตอนนี้ยังไม่ได้กำไรครับเดี๋ยวเราจะลุ้นไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะมีกำไรเพิ่มขึ้นมาครับ โอ้โหโบนัสมาสองอีกแล้วนะโอเคครับรอบต่อไปครับผมและจังหวะนี้โอ้โหนักรบสามแถวครับมา จัดมาเบาๆครับลุ้นองุ่นช่องแรกแล้วมาเรียบร้อยครับผมโอเคครับ จัดมาได้สวยครับผมสองคอมโบแล้วแล้วสามไม่เข้าไม่ตามนะท่านผู้ชมนะ อือหือเจอกันกับโปรครับ พลาดไปนิดเดียวครับเหลืออีกแค่อย่างละช่องเท่านั้นเองนะ มาไม่เป็นไรครับผมลุ้นรอบลุ้นที่เข้าไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวดูจากสถานการณ์ยังไงแล้วเราค่อยเพิ่มขึ้นไปนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะบวกกันได้หรือเปล่าครับผมเล่นตามใจฉันวันนี้นะโอเคครับโอ้โหโบนัสออกสองออกบ่อยมากนะลองที่สิบห้าดูครับอ่าเทโบเลยนะ มาครับ ยังไงครับผมเปิดรอบแรกมาครับหนึ่ง combo เบาๆโอ้โหโลกับขวาน เกือบติด combo นะ ไหลต่อครับ มา เอ้ย เอ้ยเมื่อกี้ผมกด auto ไม่ใช่เหรอวะ เอ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ผมกด auto นะ อะไรวะ ทำไมไม่ auto วะ โอเคไม่เป็นไรครับเอากดธรรมดากัน มันไม่เข้า auto แสดงว่ามันไม่มาครับมันเป็น จิตสำนึก <laughs> โอเคครับมาวัดใจกันหน่อย มันไม่เข้านักใช่ไหมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมัน มันยังไงแล้วจังหวะนี้เออสี่แถวมา โอ้โหไม่ไหลวะได้อีกสองรอบนะผมได้อีกสองไม้นะเดี๋ยวเราจะลองวัดใจกันดูครับ ยังไงล่ะครับ โอเคยังไงล่ะสอง combo แล้วแล้วยังไงล่ะสาม combo ครับแล้วจังหวะนี้ free spin โอ้โห เกือบเข้า free spin ครับผม เอ้าเหมือนจะมาครับ bet ที่สี่สิบห้านะตอนนี้ แล้วเหลืออีก เออ มาแล้วจังหวะนี้ห้าแถวมาครับผมโอ้โหฟุกจัดดวงดีจัดครับผม ดวงล้วนๆครับผมเกมนี้ไม่มีธงไม่มีทริคนะใช้ดวงล้วนๆเออมายังไงล่ะ ตอนนี้กลับมาเท่าทุนครับที่สามร้อยเช่นเดิมนะ แล้วจังหวะนี้เราเล่นที่สี่สิบห้ารอบนี้มาเบาๆแล้วโลโอ้โหมาอีกแล้วครับผมจังหวะนี้ห้าแถวเข้าอีกแล้วนะเกือบองุ่นห้าแถวอีกครั้งครับ โอ้มาสวยมากครับผม สุดยอดครับแล้วตอนนี้ได้กำไรอยู่ประมาณหนึ่งร้อยขอกำไรแค่สามร้อยเอง จะโอ้โหโล่อีกแล้วครับเกือบเข้านะ อืมโล่สามแถวตามครับโอ้โหตรงขวาน่าจะเป็นโล่เนาะ มันจะสวยมากเลยนะโอเคครับตอนนี้ก็ต้องพึ่งดวงกันสักนิดนึงครับช่วยกันหน่อยนะโรม่านะ มาครับ ยังไงโอ้โหโบนัสมาสองโบนัสสักรอบอะไรมา อันตรายเกินไป เดี๋ยวลอง save save ลงสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มขึ้นใหม่ครับผม ลองเล่นแบบสลับดูนะ มาอย่างนี้เงียบครับแล้วจังโอเคครับจังหวะนี้มาสี่แถวครับแล้วโอ้ยลูโร่นะ อืมแต่ละช่องแต่ละช็อตครับ ขาดอย่างละนิดเดียวครับอ่ะช็อตนี้มาครับเบาๆแล้วลุ้นรอบต่อไปกันเลยแล้วกันครับผมจะมีอะไรสวยๆให้เราหรือเปล่าเออห้าแถวตามมาแล้วสามแถวตามอย่างนี้แล้วโอ้ยเอาอีกแล้วครับ โลขาดช่องแรกช่องเดียวเองนะ เกือบไปครับอืมมา เอายังไงล่ะโลสี่แถว แล้วโอ้โห นักรบไม่มาช่องแรกวะ โอ้โหโอเคครับตอนนี้ยังถือว่ายังไม่ได้กำไรนะ ตอนนี้ก็ยังแบบจะรอดจะรอดไม่รอดอ่ะอ้าวแล้วจังหวะนี้ตีสาม combo ครับผมอีกหนึ่งครั้งคือ free spin ยังไงโอ้แจกันเฮ้ยลงผิดที่ไปปะ หรือช่องแรกช่องเดียวนะครับผม พลาดไปทีเดียวครับเกือบได้ free spin มาครับผมมาหนึ่ง combo เอาแล้วไหลไปสอง แล้วเข้าสามหรือเปล่าโอ้โหแจกันไม่เข้าครับเหลือช่องสองช่องเดียวนะ เกือบเข้าครับลุ้นต่อตอนนี้ได้กำไรอยู่ประมาณห้าสิบ แล้วไหลไปสองขโมยอีกครั้งครับ แล้วดูสามไม่เข้าอีกเช่นเคยครับ มาครับลุ้นกันต่อเลยแล้วกัน แล้วจังหวะนี้ยังไงสามแถวเบาๆครับ โอ้โหไม่เข้าต่อครับไม่ไหลไม่คอมโบเลยนะอ่ะสี่แถวมาครับผมช็อตนี้ องุ่นไม่เข้าแถวสามครับ ตอนนี้รู้สึกว่ากำลังแบบ กำกึ่งกำกึ่งอยู่นะเหมือนจะไม่ค่อยมาเท่าไหร่เลยนะท่านผู้ชมนะเกม แต่เกมยังไม่จบครับเรายังสามารถไปต่อแล้วก็ไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน ต้องค่อยๆไปครับมาครับแล้วสาม combo โอ้โหเอาอีกแล้วครับ ได้แค่สาม combo อีกแล้วนะ คือเหลือแค่ combo เดียวก็คือ free spin นะท่านผู้ชม มาเหลือใจแล้ว มันต้องจัดมันต้องจัดหนัก จัดหนักจัดเต็ม แล้วยังไงสี่สิบเจ็ดแล้วไหลไปห้าแถวองุ่นแล้วยังไงเอา องุ่นอีกแล้วองุ่นอีกแล้ว ไหนครับดู free spin หน่อยมา เอาเงียบ ขอโบนัส free spin อะไรก็ได้ขอให้บวกมา จัดมาหน่อยเด้อ โอ้ยเบาเกิน มาเนี่ยเนี่ยจังหวะนี้แหละมา ขอหน่อยช็อตเดียวแบบได้กำไรเลยอะ ขอกำไรแค่สามร้อยมา อูโลเกือบห้าแถววะ เออ เอาขวานมา โลเอาเอาโลได้ครับห้าแถวสวยครับ big win มาครับผม big win ห้าร้อย โอ้โหนึกว่าไม่ได้ครับผมได้ big win มาที่เรียบร้อยครับ ยังไง อย่างนี้มันต้องมีอีกไหม เอาไงดีครับ จัดไงดีรอบนี้ ขออีกขออีกขออีกสักช็อตมา เอ้ยเอาแล้วแล้วก็ไหลไปสอง combo อย่างนี้ สวยงามครับผม จบเลยครับ ปิดเกมได้แล้วนะ พอครับผมโอเคครับก็ขอรับกำไรไปเพียงเท่านี้ก็พอเรียบร้อยนะครับผมก็ ถือว่ามาพอประมาณนะเล่นตามใจฉันครับผมไม่มานักใช่ไหมเพิ่ม bet ไปเข้าอย่างกระหน่ำโอเคครับส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Models popping bottles.